สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูไอซ์ค่ะ อุ๊ย เสียงอะไรอะคะเด็กๆ ได้ยินกันไหมคะอยู่ที่บ้าน อุ๊ย เสียงดังขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ อุ๊ย ดูก้อนเมฆมนนั้นสิคะ มืดมากเลย เป็นสีดำเลยนะคะเด็กๆ ท้องฟ้ามืดหมดเลย สงสัยฝนจะตกพายุจะเข้าแน่เลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูไอซ์ขอตัวไปหลบฝนก่อนนะคะ หน่วยที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยฝนจ๋านั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องการเกิดฝนนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ แล้วฝนมาจากไหนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ ในวันนี้คุณครูไอซ์ก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ ชื่อว่าเพลงเมฆฝนนั่นเองค่ะ พร้อมที่จะไปรับชมรับฟังกันหรือยังคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
ลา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  ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแต่เป็นเม็ดฝน ทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มช่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye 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 ให้กัน ลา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  ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะ ลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่
ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก
เลยพากันแยกแต่เป็นเม็ดฝน ทิ้งตัวลงบนพื้นดิน
ชุ่มฉ่ำใจ
เม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye bye
บายบาย
ให้กัน ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา ลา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  ลอยอยู่บนฟ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงเมฆฝนที่คุณครูไอซ์นำมาสนุกไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนในวันนี้เลยนะคะเด็กๆ ค่ะ การเกิดฝนนะคะ ฝนมีแหล่งกำเนิดมาจากแหล่งน้ำต่างๆนะคะ เด็กๆ เช่น แม่น้ำนะคะ ลำธาร ทะเล แล้วก็น้ำตกนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งฝนนะคะ เกิดขึ้นมายังไงนะคะ เกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ของเรานะคะ ส่องแสงมายังแม่น้ำนะคะ ทำให้เกิดความร้อน พอน้ำเกิดความร้อนนะคะ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำนะคะ ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ากลายเป็นก้อนเมฆนะคะ ก้อนโตๆเลยที่เกิดจากไอน้ำรวมตัวกันค่ะ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก้อนเมฆก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เด็กๆ จนก้อนเมฆนะคะ ไม่สามารถรับน้ำรับไอน้ำได้ไหวนะคะ จึงปล่อยน้ำออกมานะคะ กลายเป็นเม็ดฝนนะคะ ที่ตกอยู่ทุกวันนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะ ค่ะ สรุปนะคะ ฝนนะคะก็เกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงมายังแม่น้ำนะคะ แล้วทำให้น้ำเกิดความร้อนนะคะ พอน้ำเกิดความร้อนนะคะ เด็กๆ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า กลายเป็นก้อนเมฆนะคะ ก้อนโตๆเลยที่เกิดจากไอน้ำรวมตัวกันนะคะ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก้อนเมฆก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนก้อนเมฆไม่สามารถรับน้ำหนักไอน้ำได้ไหวนะคะ จึงปล่อยน้ำออกมากลายเป็นเม็ดฝนที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูไอซ์ก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆเหมือนทุกครั้งนะคะ ค่ะ ใบงานของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นนี้เลยค่ะ ซึ่งข้างบนนะคะก็จะมีวันที่บอกไว้นะคะ ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบหก นะคะ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆ ค่ะ ในใบงานนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพฤดูฝนนะคะ ให้สวยงามตามจินตนาการเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปเด็กกับผลงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย